ก็ขอกล่าวสวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้นำพระสมเด็จ พิมพ์หูช้างนะ มาถ่ายทำคลิปให้ท่านได้ร่วม ศึกษาไปกับลุงลพบุรีนะพระพิมพ์นี้ค่อนข้างจะมี รายละเอียด หรือว่า ข้อมูลนะที่จะค้นหานะน้อยมากนะ ดูแล้ว จากข้อมูลเป็น พิมพ์หูช้างกุเก่านะฮะกุเก่า ถ้ากุใหม่จะมีความต่างกันกับกุเก่าตรงที่ว่า กุใหม่จะมีคราบกรุนะฮะถ้ากุเก่าจะไม่มีคราบกรุ แล้วก็ดู จากการดูเบื้องต้นก็ เป็น เนื้อกล้วย ผงมวลสารนะเนื้อกล้วยผงเกสร แล้วก็ผงพุทธคุณของท่านทั้งห้า แล้วก็ การนำ คิดว่าตัวเชื่อมของผงมวลสารพระชุดนี้นะคงจะเป็นพวกน้ำอ้อยเคี่ยวนะฮะ เพราะสมัยนู้นยังไม่มีน้ำมันตังอิวนะฮะ แล้วก็ความหดแห้งยุบยับย่นนั้น เก่าหนึบนะเก่าหนึบแกร่ง ตัวลักษณะองค์พระนะค่อนข้างจะออกบางนิดๆและองค์พระจริงๆจะเล็กกว่า พระทั่วๆไปของ ยุคถัดๆขึ้นมานะฮะ อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นพวก ค่อนข้างจะไปทางยุคต้นนะ และเป็นพระที่ค่อนข้าง พิมพ์นี้นะค่อนข้างจะหายากนะหายาก ไม่ ค่อยมีในคลิป YouTube หรือข้อมูลอะไรต่างๆพระปกติทั่วๆไปแล้วถ้า พระ ชุดไหนมีเยอะหรือว่าท่านทำออกมาเยอะใช่ไหมฮะ มันก็จะมีออกมา แบบออกทำคลิปออกมากันเยอะนะเราก็สามารถค้นหา ติดตามดูได้ศึกษาข้อมูลดูได้จากผู้ที่รู้หรือผู้ที่มีข้อมูลมากกว่าผมนะฮะ ผมถือว่าผมก็มีข้อมูลค่อนข้างจะน้อยแต่เราก็มี องค์พระที่แท้จริงที่ได้ศึกษากันนะศึกษาก็คือศึกษาไปตามความเป็นจริงขององค์พระ ก็โอเคนะเดี๋ยวเราไป การศึกษาของลุงลพบุรีก็เข้ากล้องนะศึกษาแบบหลักวิทยาศาสตร์ ให้ดูกันว่านี่คือความหดแห้งยุบยับย่นนะความเก่านะอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มันเป็นแบบไหนอย่างไร เมื่อเราเข้ามาดูช่องนี้ก็ถือว่าเป็น ครู เป็นวิชาการที่ ท่านได้ดูได้ชมแล้วก็ได้จดจำกันไปแล้วก็นำไป เสาะแสวงหาดูนะเพื่อที่อาจจะมี หลง มาให้เรามีโอกาสได้ครอบครองได้นะฮะ นี่ฮะคือลักษณะขององค์พระทั้งหมดผมก็ทำให้ท่าน ทำคลิปให้ท่านได้ดูกันนะได้ดูกันชัดๆผมมีอยู่แค่9องค์ฮะ เท่านั้นเองมีอยู่9องค์ ก็ได้เอามาทำคลิปแล้วก็ให้ท่านศึกษากันเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกล้องขนาด 1000x กันดูครับว่า มันจะสวยงามหนึบนุ่มสักเพียงไหนนะพักยุค แรกๆนะฮะมวลสารแล้วก็ความหนึบนุ่มหรือว่าความแกร่งของเนื้อ มวลสารหรือองค์พระนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกล้องขนาด 1000x นะ โอเคนะนี่คือสีสันวรรณะของพระ สมเด็จพิมพ์หูช้างนะฮะที่ค่อนข้างจะหายาก และมีน้อยนะฮะ การจะหาข้อมูลหรืออะไรต่างๆนี่ค่อนข้างจะไม่มีเลยฮะมีก็มีน้อยแล้วก็ดู ผมก็ดูหาข้อมูลมาเหมือนกันนะดูแล้วสภาพของเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะที่ผมได้ดูได้เห็นในคลิปนะ แต่ของผมนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เป็นพระที่เก็บนะพระไม่ได้ใช้ เห็นไหมพระที่เก็บ ไม่ได้ใช้แล้วก็ ความหดแห้งหนึบ นุ่ม ดูแล้วก็สบายตานะฮะ เห็นไหมอันนี้เราให้ชมได้ดูทั้งองค์กัน ว่ามันหนึบนุ่มและแห้งมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะอันนี้คือ ความหนึบนุ่มและแห้งนะฮะของพระองค์นี้ฮะไม่ว่าซุ้มไม่ว่าขอบ กรอบที่ถูกตัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะหดแห้งยุบยับย่นนะรวมถึงซุ้มก็เห็นไหม หดแห้งยุบยับย่นองค์พระก็หดแห้งยุบยับย่น ความแกร่งเห็นไหม นี่คือลักษณะความหดแห้งยุบยับย่นและแกร่งนะเห็นไหม แล้วมวลสารจะผุดโผล่ออกมานะฮะให้เราได้เห็นนะมวลสารนะผงสีขาว ผงอะไรต่างๆที่ ซอกรักแร้แล้วก็ตามขอบซุ้มหรืออะไรต่างๆนะ เราจะผุดโผล่ออกมาให้เห็นนะคือความแห้งนั่นเองและทำให้เราได้เห็น การผุดโผล่ของมวลสารนะ โอเคนะเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูลึกๆในเนื้อองค์พระ องค์นี้นะฮะ แล้วเราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ในองค์พระนะถ้าเราดูรวมๆเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามวลสารมันค่อนข้างจะเล็กนะ เห็นไหมอันนี้คือมวลสาร ที่อยู่ในเนื้อองค์พระนะ ดูแล้วน่าจะเป็นเหล็กไหลไพดำนะสำหรับองค์นี้สำหรับนี่ฮะเม็ดนี้นะเม็ดกลมๆเห็นไหมกลมๆดำเป็นเงา มวลสารของท่านค่อนข้างจะเล็กมากครับนี่ฮะเห็นไหมเม็ดกลมๆดำเป็นเงา อันนี้คือ เหล็กไหลนะเหล็กไหลปีกแมงทับ เห็นไหม ถ้าเราไม่ซูมกันเข้าไปดูขนาดนี้เราจะไม่เห็นกันเลยนะว่ามันมีอะไรมั่ง เห็นไหมอันนี้ผงมวลสารของท่านนะ คือผงพุทธคุณเอง อิทธิเจติสิงเหปัทมังแล้วก็มหาราชแล้วก็ผงพุทธคุณคือผงวิเศษนะเห็นไหม สีขาวเป็นเงาเป็นเม็ด ที่ผุดออกมาจากผิวพระนะเห็นไหม โอเคนะเนี่ยเห็นชัดเจนนะเมื่อซูมเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน เห็นไหมผงพุทธคุณของท่านสีเหลืองผงดินสอเหลือง อันนี้เห็นนะผมให้ท่านดูชัดๆท่านว่าอะไรเอ่ย นี่นะคือเหล็กไหลปีกแมงทับครับ เห็นนะ ถ้าเราไม่ซูมกันเข้ามาเยอะๆขนาดนี้เราจะไม่เห็นกันเลยว่าในเนื้อมวลสารของ องค์พระสมเด็จ พิมพ์หูช้างนี่เราจะ นี่ฮะของพุทธคุณของท่านนะฮะ ผงสีขาวแล้วก็ มันจะ ออกมาเป็นคล้ายๆลักษณะพระธาตุแล้วนะตรงผิวพระเห็นไหม ความหดแห้งเห็นไหมแล้วก็ ผงมวลสารต่างๆนะจะออกเป็นแตกเป็นแบบนี้เห็นไหม คล้ายๆเห็ดลาและเป็นสปอร์สเปิร์มอะไรต่างๆออกมาบนผิวเห็นไหม งอกเงยนะนี่คือความเก่า ขององค์พระนะเห็นไหม หดแห้งแล้วก็ความเก่า ให้เราได้เห็นนะในเนื้อองค์พระ แล้วก็เห็นเหล็กไหลนะที่ผุดโผล่ออกมาคือเหล็กไหล ปีกมังทับนะฮะเห็นไหมเม็ดกลมๆสีดำเป็นเงา เห็นไหมที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ผิวองค์พระนะ แล้วก็ผงสีเหลืองเห็นนะผงของท่าน เห็นไหมผงต่างๆที่หลวงปู่ท่านใส่เข้าไป ให้เราได้เห็นกันเห็นไหมผงเหลืองๆที่ถูกขับออกมาที่บริเวณผิวมั่งแล้วก็ฝังอยู่ ในเนื้อองค์พระมั่ง อันนี้คือความหดแห้งนะเก่าเห็นไหม อันนี้ยุบยับย่นเก่าที่ฝังอยู่ใต้องค์พระให้เราได้เห็น เห็นไหมผงพุทธคุณ ผงสีขาวเนี่ยเป็นก้อน ที่ฝังอยู่องค์พระ ให้เราได้เห็นและให้เราได้ตรวจสอบกันนะเห็นไหมนี่คือความชัดเจนเมื่อเราซูมเข้าไปลึกๆเห็นไหม อันนี้คือเหล็กไหลนะอันนี้คือเหล็กไหลเงินยวงนะเห็นไหมเป็นเม็ดเหมือนกันเป็นแผ่น อันนี้คือลักษณะของก้อนสีน้ำตาลก็คงจะเป็นพวกคล้ายๆ พระ เก่านะ ยุคนู้นผมไม่ทราบว่า เป็นแบบสีน้ำตาลนะ ทราบว่ายุค บางขุนพรหมกุเก่านี้มีเศษพระซุ้มกอใส่หรือยังก็ยังไม่รู้นะ ก็ไม่มีข้อมูลนะเราก็ดูกันตามความเป็นจริงขององค์พระ ว่า เก่าหดแห้งยุบยับย่นและภายในมวลสารของท่านมีอะไรมั่งเราก็ให้ดูกันนะ ก็ถือว่าเรามาศึกษาแล้วก็ส่องดูกัน เป็นข้อมูลแล้วก็ไปเป็นแนวทางในการเสาะแสวงหาพระแท้นะคือความเก่ามันต้องได้แบบนี้นะคือความเก่าหดแห้งยุบยับย่นอะไรต่างๆเห็นไหม อันนี้มันเป็นความเป็นจริงที่อยู่ในองค์พระนะที่เราสามารถตรวจสอบและเห็นได้นะนี่ฮะคือความ เก่าหดแห้งยุบยับย่น เห็นไหมเมื่อ ผมถือว่าท่านได้มาชมคลิปนี้นะถือว่าได้ความรู้เยอะนะผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลพระชุดนี้ก็ หาข้อมูลค่อนข้างจะยากเก่าก็คือเก่า เรามาศึกษากันแบบตรงๆที่องค์พระกันเลยเป็น ที่ตั้ง ผมก็มารู้ ก็รู้ที่ความเป็นจริงก็ที่องค์พระที่ท่านได้ศึกษาก็ไปกับผมนี่นะ นี่คือความเก่าจริงๆ โอเคนะเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ ก็จะได้เห็นความ แปลกๆต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะอันนี้คือ เหล็กไหลปีกแมงทับนะเป็นเม็ดกลมๆเห็นไหม อันนี้ลักษณะเหล็กไหลนะ เหล็กไหล ไม่เหมือนเหล็กไหลรุ่นหลังๆนะฮะรุ่นหลังๆจะไม่เป็นแบบนี้ อันนี้เหล็กไหลรุ่นแรกๆนะเป็นพระบางขุนพรหมกุเก่า เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้คือเหล็กไหล แล้วก็ความเก่าก็จะเป็นเก่าแบบนี้นะเห็นไหมนี่ผงมวลสารของท่านเห็นไหม ผงพุทธคุณสีขาวผงสีเหลือง เห็นไหม อันนี้คือลักษณะ เนี่ย และเหล็กไหลเราก็จะเห็นชัดเจนนะนี่คือเหล็กไหลที่ฝังอยู่แล้วก็ผงสีเขียว ผงสีขาวเห็นไหม มันจะค่อนข้างชัดเจนอันนี้ก็เหล็กไหลนะ เหล็กไหล รุ่นโน้นนะมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะ ไม่เหมือนปัจจุบัน หรือว่ารุ่นหลังๆมานะ เหล็กไหลของหลวงปู่ท่านจะไม่เป็นแบบนี้เหล็กไหลก็จะเป็นลักษณะเป็นถูก คล้ายๆผงเป็นผงตะไบนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี้ยมันจะเป็นเม็ดกลมๆผมก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมเหล็กไหลมันต่างกันอันนี้เหล็กไหลเงินยวงนะ จะออกเป็นคล้ายๆลักษณะเม็ดกลมๆเหมือนกันนะ รุ่นแรกๆ แต่รุ่นหลังๆพระรุ่นหลังๆมาที่เราได้ตรวจสอบเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำมันจะเป็นคล้ายๆกับว่า ถูกตะไบหรือถูกป่นนะฮะ เห็นไหมอันนี้คือลักษณะความหดแห้งยุบยับย่นนี่ผงวิเศษของท่านนะผงสีขาว นี่ความ หดแห้งยับย่นแล้วก็คราบเป็นคล้ายๆพวกคราบ น้ำอ้อยเคี่ยวหรืออะไรถูกขับมาที่ผิวนะผิวองค์พระ เราดูกันไปเรื่อยๆนะอันนี้คือเหล็กไหลเห็นไหม เหล็กไหลเกือบทั้งองค์นะ แต่ตามซอกตามอะไรต่างๆมันจะผุดโผล่ออกมาให้เราเห็นนะว่าอันนี้คือเหล็กไหลเหล็กไหลปีกแมงทับนะเห็นไหมกลมๆเม็ดดำๆเป็นเงา เห็นไหมแล้วก็ผงพุทธคุณผงวิเศษของท่านผงพุทธคุณสีแดง เห็นไหม ที่ผุดโผล่มาบริเวณผิวพระให้เราได้เห็นและตรวจสอบกันนะ นี่คือผิวแล้วก็เห็นนะผงสีแดงผงมหาราช แล้วก็พวก ความงอกเงยหดแห้งยุบยับย่นก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดข้าวนะที่ผุดโผล่ออกมาเห็นนะเหล็กไหล แล้วก็อันนี้พวก น่ากลัวจะเป็นพวก ดินนะดินแต่ไม่ทราบว่าดินอะไรดินเจ็ดท่าเจ็ดปงเจ็ดป่าอะไรหรือไม่หรือว่าดินหลักเมืองอะไรพวกนั้นนะ นี่คือลักษณะความเก่าหดแห้งยุบยับย่นนะ เราก็ดูกันไปฮะ เดี๋ยวเห็นอะไรบางอย่างก็ผมก็จะล็อกแล้วก็ให้ท่านได้ดู อันนี้คือผงมวลสารของท่านนะเห็นนะ ออกสีเหลืองๆนะสี นั่นนะฮะอันนี้ก็คือผงมวลสารของท่านที่นำมาใส่นะ ค่อนข้างจะเล็กมากนะ อันนี้เหล็กไหลเงินยวงนะออกสีเงินเงินแล้วก็ เป็น เศษอะไรฮะเป็นเหล็กไหลไฟดำหรือเปล่าไม่ทราบนะ เพราะมันเล็กมากนะตรวจสอบค่อนข้างจะยากมากอันนี้ผมซูมพันเท่านะที่ให้ได้ดูกันเนี่ยนี่คือซูมพันเท่า ถ้าซูมไม่ถึงพันเท่าคงจะไม่เห็นขนาดนี้นะ เพราะที่เห็นก็เพราะว่าเห็นนะ อันนี้คือชั้นล่างสุดนะฮะซูมเข้าไปแบบนี้เลย แล้วเราก็มาปรับความคมชัดแล้วก็ดูกันนะนี่คือความหดแห้งยุบยับย่นเห็นไหมเนื้อ หนึบนุ่มเป็นลักษณะแผ่นฟิล์มนะฮะเห็นไหมหด หนึบนุ่มแห้ง ยุบเห็นไหม คราวนี้เราดันออกไปเราก็จะเห็นว่าเห็นไหม อันนี้คือชั้นล่างสุดนะฮะเห็นไหม โอเคนะสำหรับพระ พิมพ์หูช้าง บางขุนพรหมกรุเก่า ก็ ถือว่าเป็นแนวทางและ เป็น พิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายาก ผู้ที่ได้มีโอกาสเข้ามาชม ช่อง YouTube ของลุงลพบุรีถือว่าโชคดีนะที่ผมมีอยู่9องค์นะก็นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันแล้วก็ ให้ได้เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะฮะถ้าตาม ทั่วๆไปท้องตลาดค่อนข้างจะหายากนะ ผมพูดได้เลย แม้แต่ในช่อง YouTube ยังหาไม่ค่อยเจอนะฮะพระพิมพ์นี้ อันนี้ถือว่าความคมชัดหรืออะไรต่างๆในองค์พระค่อนข้างจะชัดมากนะ 100% เพราะเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยนะพระที่เก็บ เป็นพระที่เก็บมาของ คุณพ่อนะฮะ ก็ถือว่า เราก็เลยเอานำออกมา ทำคลิปให้ท่านได้ชมกัน ว่าพระเก่าพระแท้มันเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลได้ศึกษา และเรียนรู้กันไป โอเคนะสำหรับคลิปนี้ถ้า ทุกท่านเห็นว่ามีประโยชน์เหมาะแก่การเรียนรู้และเผยแผ่เป็นแนวทางให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ หรือเพื่อนๆของเราก็อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้เยอะๆให้ได้ เห็นได้เรียนรู้ไปแล้วก็แนวทาง ที่พระค่อนข้างจะหายาก จะได้จำแล้วก็เผื่อบางทีบังเอิญเราไปเจอเข้าเราก็จะได้ เป็นครูและเป็นแนวทางที่เราจะเสาะแสวงหาของแท้ ของ ที่ หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างไว้มาไว้ครอบครองและขึ้นคอหรือจะนำไปเก็บไว้บูชาก็แล้วแต่ ความศรัทธาของท่านนะ ถ้าท่าน เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ